ก็ สวัสดีนะครับ ก็มีเรื่องที่จะเรียนให้ทราบนะครับ เรื่องแรกก็คือในนามของนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีคสชนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับประชาชน ทั้งประเทศไปด้วยกันนะครับ เราอยู่ในวาระที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น เราต้องทำทุกอย่างให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ เมื่อหัวค่ำวันนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงรับสั่งไว้ว่าท่านทรงรับพระราชทานเป็นองค์รัชทายาทอยู่แล้วในปัจจุบันนะครับ แต่ท่านจะทรงขอเวลา ทำ แสดงความเสียใจร่วมกับประชาชนทั้งประเทศนะครับ ไปก่อนนะครับในระยะเวลานี้ แต่ท่านต้องขอเวลานะครับที่ว่า สำหรับกระบวนการของกฎหมายในการที่จะเชิญสืบราชสมบัตินั้น ให้รอเวลาที่เหมาะสม คือหลังจากที่พระองค์ทรงทำพระทัย แสดงความเสียใจร่วมกับประชาชนและทรงนึกถึง พระราชบิดานะครับ อันนี้พูดถูก ให้เข้าใจนะครับ ทั้งนี้เมื่อทรงร่วมแสดงความเสียใจและระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าไปกับชน ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ เมื่อถึงเวลาเหมาะสม โดยทรงยืนยันว่า ทรงตระหนักในหน้าที่องค์รัชทายาท ในส่วนของพระราชกรณีต่างๆนะครับ จะทรงปฏิบัติต่อไปในฐานะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ก็เป็นเรื่องเรียนทราบเท่านี้นะครับ ก็คงเข้าใจนะ อยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมานะครับ ขอบคุณ